พวกบักไอ้เนี่ย บักติดเนี่ยนะ
ขอบคุณคุณคิวัชครับสเน็กสเน็กฟิตฟิตครับผม ดูเนื้อตัวครับเนื้อตัวยอดเหล็กเพชรครับ โอ้โหดีมากครับ สัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสได้คุยกับเฮียตีเฮียตีบอกว่า มีทางชนะได้นะครับแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบแต่เฮียตียอมรับนะครับว่าสภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองสวัสดีคุณจู คูลอสนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ่ายทอดสด ช่องเวทีราชดำเนินนะครับ Facebook Page ราชดำเนินสเตเดียมแล้วก็ YouTube Channel นะครับราชดำเนิน Channel นะครับฝากไว้ด้วย ให้ดูสีหน้าเนื้อตัวยอดเหล็กเพชรก็วันนี้เจองานหนักครับรุ่งกิจใหญ่กว่าเยอะเลย อีกที ทีเด็ดไหมก็เหล็กเพชรวันนี้
ครับผม
ทีเด็ดไหม
ลองครับลองมือหักเลยครับวันนี้
ลองให้มือหักใช่ไหม นี่อีทียืนยันแล้วนะครับลองให้มือหักนะ ไงพี่เหมใส่ได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับผม หน้าลองครับหน้าลอง
หน้าลองอ่ะพี่เหมก็บอกว่าหน้าลองแนท
เมื่อเช้านี้ ดึงราคาไว้ครับ
อ๋อที่ลดเยอะไอ้ที่ให้ขาดนี่ดึงไว้ใช่ไหม ผมว่าน่าจะซ้อมดีมากกว่านะทำให้น้ำหนักมันหายไปแบบนี้
แต่ช่างไม่ตรงครับ
เป็นไงบ้างนะ ไฟนี้กับไฟที่แล้วร่างกายเป็นไงต่างกันไหม
ต่างกันครับ
จบจากไฟที่แล้วที่ต่อยกับก้าวหน้าแล้วก็เราซ้อมต่อเนื่องเลยไหม
ครับผมก็พักประมาณ10 วัน
พัก10 วันแล้วก็ค่อยซ้อมเลย
ครับผม
โอ้โหแสดงว่า ซ้อมนานนะไฟนี้
ครับผมซ้อมนานครับ
น้ำหนักนี้เป็นไง
ได้อยู่
รุ่งกิจใหญ่กว่าเยอะเลย
ครับผม